บอลออกซ้ายขวา มือไม่ออกเลย ไม่เก่งตัว จับปุ๊บ บอลมา เนี่ย นิ่งไว้ แล้วก็ให้บอลไป เข้าใจปะ วิ่งเข้าไปเอาบอล เรียก
เอาบอล
มือออกมา ปึ๊บ บังบอลไว้ ให้ เออ บอล จับบอลไว้ บอลไปข้างหน้า อยู่ที่ เสียบอลแล้วเห็นไหม ปึ๊บ นี่เห็นหนอนบังบอลไหม เล่นบอล มือออกมา เอาใหม่ บอลมานี่ เอาใหม่ จับบอลให้อยู่ ปึ๊บ อย่าพึ่ง บัง
นี่เหรอ
ใช่ บัง พี่ใหญ่แล้วเนี่ย
ผมถูกบอลที่ต้องบอกอะ ถูกไหม
ไม่ถูก
โอ้ ลูกบอลผิด พี่เตะผิดลูกนะเนี่ย
บอล ปึ๊บ ทิ้ง ปึ๊บ
ผมตอมต่ำไหมพี่ตอม
บอล ปึ๊บ ทิ้ง ปึ๊บ เหี้ยไม่ได้แล้วเห็นนะ บอลออกซ้ายขวา ดีมาก
เฮ้ย
ดีมาก ปึ๊บ เดี๋ยวคืน
ไป เมฆ
บังก่อน บอล จับบอลไว้ดี บัง บอล อย่างนี้ แล้วบังพี่ไว้อย่างนี้
อ๋อ อย่างนี้พี่
เออ
อ๋อ ได้
บัง บอล ปึ๊บ
เมฆ มึงก็เล่นเหลี่ยมไม่ถนัดวะเมฆ
ปึ๊บ
เอาไม่
อยู่
วันนี้ต่อมา เออ ซ้ายไง
เอา
พอมองขวาแล้วเข้าซ้ายดิ
ปึ๊บ เรียกบอล บอล
มึงทำเป็นนี่หว่า
เฮ้ย มองให้นานดิ มองบอลนานๆก่อน อย่าเพิ่งรีบส่ง บอล ปึ๊บ บอล พอหลุดแล้วให้มีน้ำหนัก แล้วบังพี่ไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ อย่างนี้พี่
เออ
อ๋อ ได้ บอล
ปึ๊บ
เมฆ มึงก็เล่นเหลี่ยมไม่ถนัดวะเมฆ
ปึ๊บ
เอาไม่
อยู่
วันนี้ต่อมา เออ ซ้ายไง
เอา
บอลมันจะต้องคลึงอยู่ตลอดเวลา คลึงไปทางขวาให้มันเคลื่อนตัว บอลจะต้องไม่นิ่ง
พอมองขวาแล้วเข้าซ้ายดิ
ปึ๊บ เรียกบอล บอล
มึงทำเป็นนี่หว่า
มองให้นานดิ มองบอลนานๆก่อน อย่าเพิ่งรีบส่ง บอล ปึ๊บ พอหลุดแล้วให้มีน้ำหนัก เล่น
มันแข็งกันเลย
บอล เอียงตัวมา อึ๊บเอียงตัวมาบังไว้ เออ นี่โน้มมาอึ๊บ ขึ้น
ไม่เคยเห็นไม่เคยพิงไง
เล่นบอล
ไม่พิงไงเลยกองหน้าพิงยิงแล้ว
อึ๊บอึ๊บ จับบอลไว้
แข็งมาประมาณ49
มาบอล ปึ๊บเราก็จับไว้ อ๋อตรงนี้ เชี่ย
ไป
อ๋อให้อยู่ปืนซ้ายขวา
ไปขวาไปตรงนี้เออ เฮ้ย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 
ขาอ่อน
เองก็ได้เปรียบเองก็ได้เปรียบพี่อ่ะ
บังไว้ ปึ๊บ
วันนี้ผมพลิกไม่ได้เนี่ย เฮ้ยจ้าไอ้บอล
พยายามหาทางพลิกไม่ได้
บอล เฮ้ยเพื่อน บอลตัวใหญ่เพื่อนบอลพลิกไม่ได้ไหมบอลพลิกได้ไหม
พลิก เออ
เรื่องพลิกนี่บอกเลย
พยายามจับบอลแล้วพลิกไปนะบอลต่อไป ปึ๊บ
พลิกออก
พลิก
พลิกออกข้างๆดี